วัดสหธรรมาราม มาแวะให้ครูป้อม ถวายของทำบุญให้พระ 19 ตุลามีทำบุญทอดกฐินผ้าป่าสามัคคี
ทางตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วกลับรถ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกทำบุญก่อน มีสั่งมีสั่ง
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
มีบิดาและมารดา
มีบิดาและมารดา
ปู่ย่าตายายเป็นต้น
ปู่ย่าตายายเป็นต้น
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท